ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ว่าสบายดีทุกท่าน FC โอ้กบโดดต่อหน้าต่อตาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดักกบนะครับผมนี่ กับดักกบซิ่งเรานะครับทีนี้ ใส่น้ำบอนะบอป่าโอ้ โดดต่อหน้าต่อตาแล้ว FC นะแบบนี้ก็ บอกได้คำเดียวนะ FC นะว่า พรุ่งนี้เช้านี้อัญญะนะ FC นะ อัญญะสิน เดี๋ยววางกับดักกบไว้ก่อนนะครับผม FC สวัสดีครับผม โอ้ <laughs> วางกับดักกบนะครับผม FC ใส่เหยื่อปลาเรียบร้อยตัวละ3ตัว ใส่หลายใส่หลายมดหลายนะครับผม FC ใส่หลายกบกินหลาย หาไม้เป็นงามก่อน แม้กบมันจะเอาไปเนี่ยทีนี้ทำไมยึดดีๆนะ หาอยู่หากินนะครับผม ชันเกิน เอา นี่ก็ได้วะ ไม่ล็อกไม่ได้ เดี๋ยว ผมเอาไป นี่อันนี้ คือนี่ปลามันจะดิ้นนะมันจะดิ้น ปลาหมอ คือมันดิ้นเดี๋ยว เรียกกบมา ล็อกก่อน กับพลิก ล็อกไว้เยอะเลยนะครับผม หาอยู่หากิน เมื่อวานในมาเติบเมื่อวานแล้ว วันที่ว่ามานอยู่ ได้4ตัว มีไอ้กบกระโดด โดดโชว์แล้ว โอเค หนึ่งตัวผ่านไป ตัวกบพี่บ่าวมี4ตัวนะไอ้เนี่ยสี่ตัว แต่ว่าก็มี7-8ตัวหายหมดแล้วนะครับผม ไปดูฝั่งนู้นต่อ โอ้ฝั่งนี้ก็โดดต่อหน้าต่อตาเลยเอฟซีนะ อ่ะเดี๋ยวดักบอลนี้เลย4ตัวนี่ หรือว่ายังไง ก็ว่าจะเอาบอลนี้2ตัวแล้วอีกบ่อข้างหน้าอีก2ตัว เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับผม ตัวที่2ไอ้เนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับก็โอเค ไม่เหมาะก็ต้องใส่เลย <laughs> นะครับ เจียว เจียวเจียว ล็อกก่อน กันมัน กบหลักไป แข็งจังวะ แข็งมากเลย FC แข็งไม่เข้าเลย ดีแข็งมากเลย เอา อุ้ย จะมีตุ้มกบมันอยู่แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ย กบจะหายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่หาย หลายตัว โอ้แข็งจริงสิ แข็งมากเลย แข็งจริงแข็งจริง แข็งเป๊กเลย ล็อกไว้ก่อน โอเคทีนะ เหลือ2ตัวสุดท้ายแล้ว ได้อยู่ โอเคคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะไปดักต่อนะพี่นะ เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยหรือว่าจะดูให้หมดทั้งสามทั้ง4ตัวเลย เอาทั้ง4ตัวเลยพี่นะ เดี๋ยวไปดูทำเล บ่อต่อไปนะครับ มาชมบ่อนี้หน่อยไอ้ทีนะ หาทำเลตัวที่มันไปหาดหน่อย ให้มันไม่ชันมากเกินไป หาดหน่อยหาดหน่อย ไหนหาด บ่อมีหาดหรือเปล่าเนี่ย หาดก็ไม่มีนะ FC อ่ะไม่มีเอาแบบ ดูฝั่งนั้นก่อน ทำเลไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ FC นะ อ่ะเดี๋ยววางตรงใต้พุ่มนะสักตัวหนึ่งนะครับผม FC อ่ะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ขออยากหน่อย แคบหน่อยแคบหน่อย นี่ไม่เหมาะเอาตรงนี้ มีเชือก หนังเลยละผม FC เห็นปะ เอาเชือกไม่มีสักตัวเลยเหรอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เจียวเจียว ดินแข็งแข็ง ดินแข็งแข็ง เอา ต่อไป ใส่น้ำบอลก็ได้พ้นเลยใช่ไหม โอกาสได้กบสูง ไว้ก่อน กันมัน พลิก พลิกอ่ะ โอเค โอเคแล้ว เดี๋ยว กว่าจะได้กบแต่ละตัวไอ้ที่ลำบากเหลือเกิน โอเคเอา แคบมาก FC อ่ะ โอเค FC นะ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกันนะครับผม ดักกบนานะครับผม ความเคล็ดลับ ดักในบ่อที่นั่นดีนะ นน ลุงแพบทำอะไรนน โอเคครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ